กรุณาช่วยทักด้วยนะ <laughs> บางคนบอก add โค้ชเซน add ไปแล้วค่ะ ไม่เห็นแอดมินตอบเลยใน ไลน์ โอ เอ แอท Ajintai อ่ะคือถ้าเป็น ไลน์ โอ เอ แอท นะคุณจะต้องทักก่อน เพราะถ้าคุณไม่ทักแอดมินไม่รู้ว่าคุณ add ถึงแม้คุณ add มา แต่แอดมินไม่รู้ไม่รู้ว่าคุณคือใคร คุณต้องทัก inbox ก่อนโอเคบอนั่นแหละนะคะ <coughs> บางคนบางคนมาบางคนมาคอมเมนต์ บางคนมา inbox ใน TikTok กับ inbox ใน Facebook ว่าทัก ไลน์ โอ เอ แล้วค่ะแต่แอดมินไม่เห็นตอบกลับเลยเอ้ย add ไลน์ โอ เอ ค่ะแต่แอดมินไม่เห็นตอบกลับเลย อันนี้เราไม่ว่ากันนะคะคือ เมื่อก่อนที่เซนที่เซนอ่ะไม่ได้ไม่ได้ดู ไม่ได้ใช้ ไลน์ โอ เอ อ่ะเซนก็ไม่รู้เซนก็นึกว่า add แล้วมันก็จะเด้งแต่มันไม่เด้งคุณจะต้องทักก่อนหลังจากที่คุณ add ไลน์ โอ เอ นั่นเองนะคะเนาะเออขอบคุณเจ้าพี่ตาคนงามคุณดอกกุหลาบงามๆเจ้านะคะ และแล้วเซนคิดว่า